การงานธุรกิจการเงิน ความรักสุขภาพ เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย รวมถึงโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ขอเชิญมาร่วมพิสูจน์ความแม่นยำที่น่าหลงไหล และน่าพิศวงของการพยากรณ์ดวงชะตา ด้วยการเปิดไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ โดยคุณจะได้รับคำตอบ ได้รับคำแนะนำในการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และคำเตือนต่างๆ เพราะทุกเรื่องราวมีคำตอบ และทางออกสำหรับคุณเสมอ อย่ารีรอที่จะมารับฟังคำพยากรณ์ดวงกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับ ผมนายทิวทัศน์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับปลายเดือนพฤษภาคม 2564 นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวราศีมีน หรือผู้ที่เกิด ระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 14 เมษายน หรือคนที่เป็นลัคนาในราศีมีนนะครับ ตกลัคนาที่ราศีมีนก็สามารถที่จะดูประกอบได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ที่แบบว่าเห็นหน้าเห็นตากันคลิปแรกๆนะครับหลังจากที่พยากรณ์แต่ เห็นแต่หน้าไพ่แล้วก็ได้ยินแต่เสียงของพ่อหมอนะครับ มีคนบอกว่าอยากจะเห็นหน้าของพ่อหมอ <laughs> ก็เหมือนกับที่หน้าปกของช่องนะครับ เหมือนกับโปรไฟล์ของช่อง แต่ว่าก็อาจจะช่วงนี้อาจจะบวมๆเนาะก็เลยไม่ค่อยกล้าออกกล้องเท่าไหร่นักนะครับ หลังจากนี้สัญญาว่าจะ กลับมาพยากรณ์ให้ทุกๆท่านนะครับได้ติดตามให้ได้ระมัดระวังการดำเนินชีวิต แล้วก็ตรวจสอบดวงกันทุกๆเดือนนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าที่ห่างหายไปเป็นเดือนๆนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้มีภาระเยอะนะครับ งานเยอะแล้วก็ทำงานประจำด้วยนะครับ ดังนั้นก็ค่อนข้างที่จะต้องแบ่งเวลานะครับ ดังนั้นก็ มีกำลังใจนะครับ เนื่องจากว่ามีแฟนคลับ เริ่มมีแฟนคลับเนาะ <laughs> คอยติดตามแล้วก็ถามไถ่ว่าเมื่อไหร่จะมาพยากรณ์อีกนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตาม แล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองด้วยออกหน้ากล้องกลับมาออกหน้ากล้องนะครับ เนื่องจากว่ามีผู้ติดตามครบ 3,000 นะครับ 3,322 คนเนาะ 3,322 คน 3322 ก็เลขสวยนะครับชาวราศีมีนนะครับ ตั้งจิตเป็นสมาธิอธิษฐานในสิ่งที่คุณปรารถนานะครับ เราจะทำการสับไพ่ไปพร้อมกันนะครับ จากนั้นเราจะหยิบไพ่นะครับ เลือกไพ่ 12 ใบ 12 ตำแหน่งครับ เป็นตำแหน่งตามจักรราศีนะครับ 1 2 3นะครับ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกครับก่อนนะครับว่าการพยากรณ์แบบนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีมีนนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดเป็นพิเศษนะครับ ตอนนี้ผมมีช่อง TikTok แล้วนะครับรายละเอียดอยู่ที่ ในคลิปนะแล้วก็อยู่ใต้คำบรรยายนะครับก็ไปติดตามด้วยเราจะดูดวงให้กันแบบสดๆได้ด้วยนะครับก็พยายามที่จะมาดูให้ทุกวันเนาะเพราะว่าบางคนเราว่างไม่ตรงกันเนาะดังนั้นก็จะเปิดโอกาสให้เราได้มา พบเจอพบปะกันมากที่สุดนะครับเพื่อเป็นการ อยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะครับ คนเราต้องมีกำลังใจเนาะถ้าเราแบบว่า ดำเนินชีวิตมาแล้วแบบเหมือนอยู่ตัวคนเดียวอะไรเงี้ยเราก็จะไม่มีกำลังใจที่จะทำอะไรนะครับแล้วก็ ต้องการเพื่อนต้องการคนช่วยคิดช่วยทำอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะช่วยเอาไว้เผื่อได้ช่วยเหลือกันเผื่อได้มีการปรึกษาหารือกันในการที่จะทำสิ่งต่างๆนะครับรวมถึงการดำเนินชีวิตนะครับ ชาวราศีมีนเนี่ยเป็นคนธาตุน้ำนะครับความที่ว่าเป็นธาตุน้ำมันก็จะส่งผลให้ชาวราศีมีนแบบ มีความใจเย็นนะครับอ่อนหวานนะครับใครอยู่ใกล้ก็จะรู้สึกถึงความสดชื่นนะความเฟรชของชาวราศีมีนนะครับความสดใสของชาวราศีมีนแต่บางครั้งก็ชาวราศีมีนเก็บความรู้สึกเนาะเก็บความรู้สึก เก็บรายละเอียดเยอะเก่งมากเลยทีเดียวบางครั้งก็ไม่ค่อยปล่อยวางนะครับดังนั้นก็ให้ปล่อยวางให้คิดซะว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับมันไม่มีอะไรเป็นไปตามที่เรา คิดทุกอย่างหมดแล้วนะครับชาวราศีมีนก็จะมีไพ่ประจำตัวเป็นไพ่เดอะมูนนะครับก็ แน่นอนครับว่าจะมีความโดดเด่นเรื่องของความคิดความน้อยใจอะไรเงี้ยครับบางครั้งก็อาจจะคิดเยอะเกินไปคิดนานเนาะ ในการทำงานบางทีอาจจะคิด ให้มันถี่ถ้วนมันก็เลยใช้เวลานานอาจจะลงมือช้าแต่ว่าพอทำได้ลงมือทำงานอะไรต่างๆแล้วก็จะสำเร็จนะครับประมาณว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามแต่ว่าให้เร่งมือนิดนึงแต่ว่าบางทีถ้าสมมติว่ามีคู่แข่งเนาะถ้ามีคู่แข่งถ้าใครทำธุรกิจหรือว่าทำงานที่มันต้องอาศัยความรวดเร็วเนี่ย อาจจะสตาร์ทช้ากว่าคนอื่นเขาแต่ว่าพอถึงเส้นชัยมันก็จะ กลายเป็นว่าสำเร็จก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะสำเร็จช้าหรือว่าเสร็จช้าก็จะแต่ว่างานออกมาดีออกงานออกมา perfect กว่าคนที่เขาสตาร์ทไปก่อนเนื่องจากว่ามีการเก็บข้อมูลมีการคิดวิเคราะห์ก่อนแล้วนะครับ ช่วงปลายเดือนพฤษภาคม 2564 เป็นต้นไปชาวราศีมีนก็จะมีเกณฑ์ที่จะ ได้รับงานนะได้โอกาสได้งานอะไรใหม่ๆที่ มีโชคด้านการงานด้วยนะครับ คือเหมือนกับว่าไม่ทันได้ตั้งตัวบางคนอาจจะได้รับการโปรโมทให้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆขายงานใหญ่ๆให้ลูกค้าได้หรือใครที่รองานอยู่ในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสได้งานนะครับแล้วก็เป็นงานที่ดีด้วยนะครับดีมากๆด้วยสำหรับใครหลายๆคนนะครับบางคนบอกว่า งานไหนก็ดีหมดแหละช่วงนี้ว่าแต่มีงานทำนะครับก็เอาใจช่วยสำหรับทุกท่านที่กำลังรองานอยู่นะครับในการที่จะทำอะไรต่างๆนะครับการทำธุรกิจการค้าลงทุน หรือว่าการค้าขายการทำงานก็จะได้รับการช่วยเหลือจากทุกฝ่ายนะครับใครที่ทำงานประจำอยู่ก็จะมีคนร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่จะ ทำงานต่างๆของคุณให้สำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับส่วนใครที่ทำการค้าขายการลงทุนก็จะมีลูกค้ามากมายเข้ามาในช่วงนี้นะครับเหมือนกับว่า คือถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างนี้แต่คนเราก็กระหายการที่จะมีความสุขใช่ไหมครับอย่างอายุตัวอย่างง่ายๆผมเองเนี่ย เราก็รู้ช่วงนี้ว่ารายรับเราไม่ค่อยจะเข้ามาแต่มันก็อดไม่ได้ ที่จะช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ไหมครับ บางธุรกิจมันก็ต้องดำเนินต่อไปแล้วก็พี่น้อง คนที่เขาทำงาน เป็นพนักงานส่งพี่ๆ bike man พี่ๆ messenger อะไรเงี้ยครับที่เขามาส่งของไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าสินค้าหรือว่าข้าวของต่างๆพัสดุอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีรายได้ช่วงนี้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ มีขับรถผ่านหน้าบ้านเนี่ยมากมายหลายค่ายหลายบริษัทเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญครับเนี่ยครับใครที่ทำการค้าอยู่ในช่วงนี้ถ้าหาโอกาสหาจังหวะดีๆคุณก็จะเจอลูกค้า เยอะแยะมากมายจากในอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าเนี่ย The World ก็บอกว่าเป็น เรื่องของ ระดับโลกเลยทีเดียวนะเราไม่จำเป็นต้องมีลูกค้าภายในประเทศนะเราสามารถที่จะขายสินค้าขาย product ให้ลูกค้าต่างประเทศต่างชาติได้นะครับขอที่ว่าเรากล้าทำเราวางแผนที่ดีนะครับเราลงมือทำจริงจังนะครับงานที่คุณทำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทำให้การเงินการทอง มีความก้าวหน้าขึ้นนะครับแล้วก็ใครทำธุรกิจการค้าลงทุนต่างๆก็ สามารถที่จะสร้างฐานะขึ้นมาจากการ อดทนจากการ ขยันหมั่นเพียรของคุณนะครับแล้วก็เก็บหอมรอมริบนะครับทำด้วย เขาเรียกว่าทำด้วยหยาดเหงื่อแรงกายนะครับแล้วก็สามารถที่จะเก็บกำนะครับเก็บเอามาสร้างฐานะขึ้นมาได้นะครับมีฐานะทางการเงินการทองที่ดีและก็งานของคุณก็จะมีความ มีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้นถึงขั้นว่ากำลังคิดอ่านที่จะทำโครงการอะไรใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็มีความระแวดระวังในการใช้จ่ายในการลงทุนด้วยนะครับเหมือนกับว่า ชาวราศีมีนในช่วงนี้ก็หลายๆคนไม่ได้มีงานเดียวนะครับไม่ได้มีโครงการหรือว่าโปรเจกต์เดียวเป็นลักษณะของ ประมาณ 3 งานขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ มีประมาณ 2 งานที่คุณสามารถที่จะจัดการบริหารจัดการได้เป็นอย่างดี แล้วก็มันขับเคลื่อนได้แล้วได้ดีแล้วนะครับ ได้ตัวของมันเอง หรือได้ด้วย process หรือว่าได้ด้วยลูกน้องคนในองค์กรของคุณอะไรเงี้ยครับเราจะมีงานอีกงานหนึ่งที่คุณกำลังจับอยู่ยังปล่อยมือไม่ได้ยังแบบว่าต้องได้ทำให้มันออกมาดี แล้วก็เพื่อให้เงินมันสะพัดขึ้น เพื่อให้มันมียอด ที่ตามเป้าอะไรครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่คุณอยากจะทำเพิ่มเติมในช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้ วางแผนให้ดีนะครับ งานก็จะเป็นไปอย่าง ราบรื่นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นไปอย่างประสบความสำเร็จแล้วก็อย่างสง่างามด้วยนะครับใครที่รองานอะไรบางอย่างอยู่ รอผลสัมฤทธิ์ของงานออกมามันก็จะดีนะครับ เนื่องจากว่าคุณมีความขยันนะครับในการที่ทำงานต่างๆในช่วงนี้ แล้วก็ จะมีโอกาสได้ สานความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดในเรื่องในขณะทำงานด้วยเนาะอาจจะเป็นการเรื่องของ อาจจะไม่ได้พัฒนาถึงขั้นหวือหวาถึงขั้น ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แต่อาจจะมีความรู้สึกดีๆต่อกัน หรืออาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้นะครับ ในการทำงานแล้วมีความแบบว่ารู้สึกดีต่อกันนะครับ แต่มันจะมีโอกาสที่จะ มีเรื่องของความรู้สึกดีเข้ามานะครับ แต่ถ้าใครที่มีแฟนแล้วเนาะ ต้องระมัดระวังอะไรครับ อาจจะเกิดการหึงหวงกันได้ อาจจะเกิดการหึงหวงเพราะว่าทำงานใกล้ชิดกัน อาจจะต้องมีการ กับค่ำกับดึกอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะมีทำงานล่วงเวลาเนาะอันนี้ต้องระมัดระวัง ใครที่จะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็ มีเกณฑ์ที่จะ ลงทุนเกี่ยวกับงานที่ เกี่ยวกับ งานความบันเทิงอะไรครับ งาน dark ๆเทาๆ เพราะว่าเป็นการลงทุนเป็นเรื่องของ Devil นะครับ ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับ ความบันเทิง โลกีอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าการพนันหรือว่า งานที่เกี่ยวข้องกับงานอาจจะ dark ๆเทาๆอย่างที่บอกไปนะครับ งานใต้โต๊ะเนาะ <laughs> ก็คือ การลงทุนบางคนอาจจะไม่ได้ลงทุนด้านนี้นะงานเกี่ยวกับเพศอะไรเงี้ยครับลงทุนเกี่ยวกับเพศอาจจะเป็นอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ดูแล สุขภาพของท่านชายของคุณผู้หญิงอะไรเงี้ยครับเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือการลงทุนถ้าคุณจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ คุณต้องมีการวิ่งเต้น คุณต้องมีการล็อบบี้คุณต้องมีการเข้าหาเจ้านายนะครับ เข้าหาคนของราชการน่ะคือเวลาจะทำอะไรต่างๆใช่ไหมครับมีการที่จะก่อตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องมีการทำเรื่องของเอกสารใช่ไหมครับต้องมีการทำเรื่องของกฎหมายต้องปฏิบัติตามกฎหมายอะไรเงี้ยครับยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเรา จะสร้างบ้านเราต้องไปขอบ้านเลขที่ใช่ไหมครับเราต้องมีแปลนบ้านเราต้องมีอะไรเงี้ยครับ เหมือนกันจะลงทุนอะไรต่างๆเราก็ต้องมีที่ตั้งบริษัทต้องมีเอกสารต้องมีการจดทะเบียนอะไรเงี้ยครับมันช่วงนี้อาจจะต้องมีการเรื่องของทำเรื่องของเอกสารสัญญา อาจจะต้องวิ่งเต้นหน่อย เหมือนกับว่าต้อง ต้องใส่ใจกับมันนะครับแล้วก็คือยื่นเอกสารไปแล้วแล้วไม่ใช่ว่าเขาจะ ทำให้เราแล้วเขาติดต่อกลับมาเสร็จสรรพนู่นนี่นั่นคงไม่นะเราต้องไปติดตามเราต้องไปติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าคนที่ไปใช้บริการอาจจะมีมากอะไรเงี้ยครับต้องใส่ใจตัวเองนะครับแล้วก็ใครที่ลงทุนอะไรไปก่อนหน้านี้ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องแบบทำงานแบบดึกดื่นเที่ยงคืนด้วยส่วนหนึ่งนะครับหรือว่า ใส่ใจกับมันอยู่กับมันทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำงานไม่ค่อยได้พักผ่อนเหมือนกันเป็นลักษณะของแบบ เอาจริงเอาจังการทำงานด้วยนะครับ แล้วก็ไปในเรื่องของด้านของการ ลงทุนทำเกี่ยวกับ บางคนอาจจะทำเรื่องของการขายหวยเนาะขายหวยขายเลขขายแบบว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นอบายมุขอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่ามันก็เป็นถูกกฎหมายเนาะนะครับก็เน้นว่าให้ถูกกฎหมายหรือว่าใครจะทำอาชีพไหนก็แล้วแต่ทุกอาชีพก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกันหมดนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับก็ขอแต่ว่าอย่าให้มันผิดกฎหมายนะให้ อาจจะหลีกเลี่ยงบ้างเนาะคือถ้ามันผิดกฎหมายก็อย่าให้มันเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับคือทุกอาชีพมีอันไหนเข้ามาก็ทำไปก่อนนะครับในช่วงนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับด้านนี้เลยอาจจะช่วงนี้ลงทุนด้านของการดูแลตัวเองนะครับดูแล เขาเรียกว่าอะไรครับ สินค้าเกี่ยวกับ สุขภาพทางเพศอะไรอย่างเงี้ยครับในช่วงนี้ได้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไปหมกมุ่นอะไรทางนั้นอบายมุขต่างๆไม่สนใจบางคนบอกว่าอย่างนี้เนาะแต่มันเป็นภาพรวมนะครับเราต้องพูดเผื่อนะครับ การเสี่ยงดวงก็มีเกณฑ์ที่จะถูกนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลแต่อาจจะไม่รางวัลใหญ่มากอาจจะพอได้มีการกระชุ่มกระชวยได้มีความได้มีเรื่องพูดคุยกับเพื่อนนะครับแต่ว่าก็อย่าให้ซื้อเยอะเกินไปให้เดือดร้อนเนาะให้แต่พอดีพอดีนะครับ แต่ว่าบางคนก็จะมีความโดดเด่นมีโชคด้านการงานมากกว่าครับ การเดินทางทั่วๆไปไปหาลูกค้าไปหา ไปทำงานนะครับก็จะมีข่าวดีเข้ามานะครับมีโอกาสมีความก้าวหน้าครับแล้วก็ใครที่ไปขายงานไปเสนองานให้ลูกค้าก็จะมีคือต้องทำดีนะครับต้องใส่ใจลูกค้าแล้วลูกค้าก็จะเห็นคุณค่าลูกค้าก็จะซื้องานเราคือทำดีได้ดีนะครับแล้วก็ รอการประกาศผลอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งต้องได้เดินทางไปซึ่งต้องได้ไปแข่งขันกับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยครับ ระยะทางที่ไม่ได้ข้ามหลายๆจังหวัดนะครับก็จะมีข่าวดีออกมาในช่วงนี้นะครับการเดินทางไกล ข้ามภูมิภาคนะครับหรือว่าข้ามน้ำข้ามทะเลขึ้นเครื่องบินก็ไปแล้วจะดีนะครับไปแล้วก็จะมีลู่ทางในการทำธุรกิจหรือว่าลู่ทางในการทำ make money เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ แล้วก็งานในระยะยาวก็จะเป็นไปในเชิงบวกทางที่ดีขึ้นครับหลังจากนี้ รายรับของคุณก็มาจากการทำงานเป็นหลักนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นทำให้มีรายรับเพิ่มขึ้นมีความมั่นคงขึ้นนะครับโดดเด่นไปที่ดวงของคุณผู้หญิงนะครับส่วนคุณผู้ชายเองก็โดดเด่นเช่นเดียวกันแต่อาจจะไม่โดดเด่นสูงเท่าคุณผู้หญิงนะครับเพราะว่าเราดูภาพรวมเนาะรายจ่ายของคุณช่วงนี้เหมือนกับว่า ค่อนข้างที่จะระมัดระวังค่าใช้จ่ายนะครับค่อนข้างที่จะมีความระแวดระวังดีนะครับแล้วก็มีการวางแผนหรือว่าบางทีไม่ได้วางแผนหรอกแต่ช่วงนี้งดนะครับช่วงนี้งดช้อปปิ้งออนไลน์เนาะแบบว่าอยู่แบบว่าชิลๆอยู่แบบมีอะไรก็ใช้มีอะไรก็กินไปอะไรอย่างเงี้ยครับเคยใช้ของหรูหราฟู่ฟ้า เครื่องสำอางราคาแพงช่วงนี้อาจจะลดเกรดลงมาอะไรเงี้ยครับสำหรับคุณผู้หญิงเนาะช่วงนี้อาจจะมีการประหยัดกันมัธยัสถ์กันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับคนโสด ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่ เผลอไผลไปกับความรักความใคร่เนาะใครเข้ามาในช่วงนี้ก็ต้องดูให้ดีนิดนึงเนาะบางทีเขาอาจจะ ไม่ได้จริงจังอะไรกับเราอะไรแค่หวังเรื่องของ การหลับนอนด้วยกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือเตือนไว้เนาะแล้วก็ อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่ว่าสานสัมพันธ์ถึงขั้นใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไปนะครับหรือว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้มีความ เขาเรียกว่าอะไรครับไม่ได้มีความหวง อะไรขนาดนั้นนะครับคือใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอขอแต่ว่าให้รู้จักป้องกันตัวเองขอให้ว่ามีความสุขเนาะแล้วก็บางคนก็อยู่กับตัวเองนะอาจจะมีการ เครียดแล้วก็เข้าเว็บนู่นนี่นั่นไปเนาะอันนี้เราไม่ลงรายละเอียดนะครับแล้วก็อาจจะมีการ ช่วงนี้อาจจะคนโสดที่สถานะไม่เปิดเผยด้วยเหมือนกันคืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องระมัดระวังนะครับอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีน้องก่อนที่จะแต่งนะครับหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะมีน้องโดยที่ยังไม่พร้อมนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับในช่วงนี้คนที่ไม่โสดแล้วนะครับอยู่กินกันแบบเปิดเผยช่วงนี้เหมือนกับว่าสถานะความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะเรียบเฉยห่างๆกันนะครับ ให้หมั่นเติมความหวานกันเนาะอย่างบางทีทำงานหนักก็ต่างคนต่างนอนนะนอนคนละมุม <laughs> บางคนมีห้องนอนคนละห้องเลยนะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรครับ ต่างคนต่างต้องมีพื้นที่บางคือทำงานยิ่งทำงานแตกต่างกันอะไรเงี้ยเวลางานไม่ตรงกันเวลาเลิกเวลาพักไม่ตรงกันมันอาจจะต้องมีการพักผ่อนอาจจะทำคนนึงทำงานดึกคนนึงต้องนอนแต่หัวค่ำต้องไปเข้าเวรแต่เช้าต้องไปเข้ากะแต่เช้าต้องไปทำงานแต่เช้าอีกคนนึงเข้ากะบ่ายเข้ากะดึกอะไรเงี้ยมันวิถีชีวิตมันอาจจะคลาดเคลื่อนกันก็อาจจะต้องมีการหาเวลาว่างตรงกันจริงๆก็มาทำกิจกรรมร่วมกันทำกับข้าว ทานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือแม้แต่ไม่มีเวลาขนาดนั้นก็หาเวลาคุยกันบ้างนะอาจจะดูซีรีส์ด้วยกันอะไรครับ ให้มันหวานกลับไปใช้ ความโมเมนต์ที่แบบว่า สวีทเหมือนกับวัยหนุ่มสาวเหมือนวัยที่เหมือนตอนที่คบกันใหม่ๆเจอกันใหม่ๆอะไรเงี้ยครับมันก็จะช่วยให้ชีวิตคู่ราบรื่นยืดยาวกันต่อไปได้นะครับเอาใจช่วยสำหรับทุกท่านนะ การทำงานก็จะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับ คือไม่ได้ราบรื่นไม่ได้แบบว่ามีกลีบกุหลาบโรยบนทางนะมันต้องมีการใช้กึ๋นใช้สมองใช้แบบว่า ความรู้ประสบการณ์ ของเรานะครับในการแก้ไขปัญหาก่อนมันถึงจะสำเร็จนะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการมีคู่แข่งโดยที่เราไม่รู้ตัวเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยเขาไม่ได้เก่งกว่าเราหรอกเขาก็พยายามที่จะสู้พยายามที่จะให้มันโดดเด่นกว่าเราแต่เขาก็เอาชนะเราไม่ได้สักทีหนึ่งดังนั้นถ้ามีโอกาสมีงานเข้ามาอย่างที่บอกไปนะครับมามีโชคด้านการงานโดดเด่นนะครับก็จัดเต็มเลยนะครับหัวหน้าหรือว่าเจ้านายมอบหมายงานอะไรให้หรือว่ามีงานอะไรเข้ามาก็ทำอย่างเต็มที่เลยนะครับแล้วมันจะสำเร็จนะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับแล้วก็ให้เปิดรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนร่วมงานที่เขาหวังดีจริงๆนะครับ ระมัดระวังในส่วนของระบบท่อปัสสาวะ เรื่องของ ท่อปัสสาวะเรื่องของอวัยวะเพศองค์รวมด้วยนะครับก็มีความ โดดเด่นขึ้นมานะครับแล้วก็เรื่องของเท้านะครับเรื่องของเท้าอุ้งเท้านะครับบางคนอาจจะยืนนานครับ มีความผิดปกติในร่างกายก็รีบไปพบคุณหมอนะครับอย่าปล่อยไว้นานเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีมีนนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดเป็นพิเศษนะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมนายทิวทัศน์แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับจะได้ผลิตคลิป ดีๆพยากรณ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้มี TikTok แล้วนะครับรายละเอียดอยู่ที่ ท้ายคลิปแล้วก็อยู่ที่ใต้คำบรรยายนะครับใครที่ไม่ลืมกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทุกท่านแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับมีเงินมีทองใช้กันมากๆไม่ขาดมือเลยทีเดียวนะครับไว้พบกันใหม่ในการพยากรณ์ในครั้งหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ